วันนี้พี่หวานจะมาแนะนำเว็บไซต์หนึ่งนะคะ ที่จะทำให้เราเนี่ยมีรายได้จากการขายเสื้อผ้ามือสองค่ะ สวัสดีค่ะ มาพบกับ WaanJingJing มีจริงสองจริงนะคะ ช่องนี้เป็นช่องเกี่ยวกับการเก็บเงินและการหารายได้เสริม ใครที่ชอบ2อย่างนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของพี่หวาน วันนี้พี่หวานจะมาแนะนำวิธีการหารายได้ง่าย ๆนะคะ เพราะว่าพี่หวานเนี่ยไปเจอเว็บไซต์หนึ่งนะคะ ที่จะช่วยให้เราเนี่ยมีรายได้เสริมจากการขายเสื้อผ้ามือสองค่ะ พี่หวานว่าเว็บไซต์เนี้ยดีมากๆนะคะ พี่หวานเองก็เป็นคนหนึ่งที่แบบมีเสื้อผ้ามือสอง เสื้อผ้าที่แบบไม่ได้ใส่แล้วนะคะ เยอะมากๆแล้วยังสภาพดีอยู่เลยยังไม่ได้ขาดไม่อะไร บางทีซื้อมาครั้งเดียวแล้วใส่ไม่ได้แล้วนะคะ ซึ่งเว็บเนี้ยตอบโจทย์มากๆเลยค่ะ และเว็บไซต์นี้นะคะก็สามารถขายได้หลากหลายเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นหมวก แว่นตานะคะ เสื้อผ้านะคะ กระเป๋ารองเท้าเครื่องประดับได้หมดเลยนะคะ แต่ว่ายกเว้นชุดชั้นในต่างๆนะคะ แล้วก็พวกหนังสัตว์นะคะ ไม่สามารถขายได้นั่นเองค่ะ อยากรู้แล้วใช่ไหมคะว่าเว็บไซต์ที่หวานพูดถึงคือเว็บอะไร ก่อนอื่นกดไลค์แล้วไปดูกันเลยดีกว่าค่ะ
ซึ่งเว็บที่พี่หวานพูดถึงก็คือเว็บ Hangles นะคะ สามารถพิมพ์ค้นหาที่ Google ได้เลยขึ้นมาหน้าแรกเลยค่ะ หรือจะค้นหาที่ www.hangles.com ก็ได้นะคะ
www.hangles.com ก็ได้นะคะ ซึ่งเข้ามาแล้วนะคะ ก็หน้าเว็บดูดีมากนะคะ มีคนลงขายสินค้าไว้เยอะมากๆเลยค่ะ ซึ่งเวลาค้นหาก็ค้นหาง่ายมากนะคะเผื่อเราอยากจะค้นหาเสื้อผ้าสไตล์ของตัวเองนะคะ ก็กดไปที่แว่นขยายนะคะ แล้วก็พิมพ์เสื้อผ้าที่เราต้องการได้เลย ก็จะขึ้นมาอันนี้หวานค้นหาคำว่าเสื้อครอปนะคะ ขึ้นมาให้เลือกเต็มเลย มีหลากหลายสไตล์ สวยมากๆเลยนะคะ ซึ่งวิธีการสั่งซื้อก็ง่ายมากเพียงแค่กดเสื้อผ้าที่เราต้องการนะคะ แล้วก็กด add to bag ไปนะคะ ก็จะทำการสั่งซื้อนะคะ แต่ว่าก่อนสั่งซื้อจะต้องสมัครสมาชิกก่อนเนาะ เว็บ Hangles นี้นะคะ ก็เป็นเว็บไซต์ที่ใช้งานในการซื้อขายสินค้าเสื้อผ้ามือสองได้ง่ายมากๆ เพราะว่ามีระบบหลังบ้านที่ใช้งานง่ายนะคะ อันเนี้ยเขาบอกหมดเลยว่าเราไปสั่งซื้ออะไรนะคะตรง buyer ถ้าเกิดกดที่ vendor ก็คือข้อมูลในการขายสินค้าของเรานั่นเอง ก็ถือว่าเป็นเว็บไซต์ที่น่าสนใจมากๆเลยค่ะ
ซึ่งเว็บ Hangles นี้นะคะใช้งานง่ายมากๆนะ สามารถเข้าไปได้ทั้งซื้อสินค้ามือสองและขายสินค้ามือสองเองเลยนะคะ เขามีระบบที่ใช้งานง่ายมากๆนะคะ สามารถแชทได้นะคะ คอมเมนต์ได้นะคะ กดไลค์ได้ให้คะแนนได้นะ และยังมีสัญลักษณ์สร้างความเชื่อใจให้กับลูกค้าด้วยนะคะถ้าเกิดใครเข้าไปขายเสื้อผ้ามือสองในนั้นนะคะ ก็สามารถทำโค้ดส่วนลดให้กับลูกค้าของตัวเองได้นะคะ มีปุ่มให้ลูกค้าเนี่ยมากด follow ร้านเราด้วย มีระบบการเงินและขนส่งที่ปลอดภัย และสามารถใช้ระบบขนส่งได้หลายแห่งเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นไปรษณีย์นะคะแฟดนะคะ Best Express จาแวแล้วก็ 2E Logistics ค่ะ และลูกค้านะคะก็สามารถติดตามเลขพัสดุได้ในเว็บเลยนะคะ เราไม่ต้องไปปวดหัวนะคะ ต้องส่งให้คนนี้ทีคนนั้นทีนะคะ ลูกค้าสามารถมาดูเองได้เลยค่ะ ส่วนใครที่แบบฟังมาถึงตรงนี้แล้วรู้สึกว่าอยากสมัครสมาชิก และอยากลงโพสต์ขายนะคะ ก็สามารถสมัครสมาชิกเองได้ง่าย ๆเลยนะคะ สามารถสมัครผ่าน Gmail ของเราได้นะคะ หรือว่า Facebook ได้เลยนะคะ ส่วนวิธีการสมัครแบบละเอียดละเอียดยังไง หรือว่าวิธีการโพสต์ขายแบบละเอียดนะคะ เดี๋ยวจะทำคลิปแยกสอนให้ดูอีก EP หนึ่งแล้วกันนะคะ ยังไงฝากติดตามกันด้วย แต่ว่าก่อนอื่นวันนี้มาฟังเงื่อนไขในการลงขายกันก่อนดีกว่าค่ะ การโพสต์ขายนะคะ เราสามารถกำหนดราคาของเราเองได้เลยนะคะ แต่จะมีค่าธรรมเนียมนะคะ ค่าธรรมเนียมปกตินะคะ จะคิด 5% ของยอดขาย เมื่อเราขายได้เราก็จะต้องเสีย 5% นะคะ และมีค่าธุรกรรมทางการเงิน 2% นะ แต่ตอนนี้มีโปรโมชั่นนะคะ ก็คือใครที่ขายตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ 28 กุมภานะคะ ค่าธรรมเนียมปกติที่คิด 5% อะ ไม่ต้องเสียเลยนะคะ จะเสียแค่ค่าธรรมเนียมการโอน 2% ก็ถือว่าเป็นอะไรที่คุ้มค่ามากๆเลยค่ะ ส่วนวิธีการรับเงินนะคะ ก็จะรับเงินผ่านบัญชีธนาคารนะคะ เขาจะตัดรอบทุกวันพุธนะคะ เวลา 23:59 น.นะคะ และเงินจะเข้าทุกๆวันพฤหัสนั่นเองนะคะ ก็จะได้เงินเป็นรายอาทิตย์ ซึ่งมาดูวิธีการคำนวณดีกว่าค่ะว่าถ้าเราขายได้เนี่ยเราจะได้เงินทั้งหมดเท่าไหร่ค่ะ ก็ขอยกตัวอย่างเป็นอันนี้แล้วนะคะ สมมติว่าสินค้าของเรานะคะ ราคา 100 บาทนะคะ มีค่าส่ง 20 บาท ลูกค้าจะต้องชำระเงินมา 120 บาท แล้ว 120 บาทเราจะได้เท่าไหร่ และพอเราขายได้นะคะ เราก็ต้องมีค่าธรรมเนียมการขายแล้วก็ค่าธรรมเนียมการโอนใช่ไหมคะ ค่าธรรมเนียมการขายเนี่ยจะคิด 5% นะคะ จากยอดขายนะคะยอดขายของเรา 100 บาท 5% ก็คือ 5 บาทนั่นเองนะคะ ส่วนค่าธรรมเนียมการโอนนะคะ จะคิดจากยอดรวมทั้งหมดที่รวมค่าส่งนะคะ ก็คือ 120 บาทนะคะ ค่าธรรมเนียมการโอนนะคะ คิด 2% ก็คือ 2.4 บาทนั่นเองค่ะ เพราะฉะนั้นเงินที่เราจะได้นะคะก็คำนวณจากเงินที่ลูกค้าจ่ายมาทั้งหมด 120 บาท ลบด้วยค่าขนส่ง 20 บาทนะคะ ลบด้วยค่าธรรมเนียมการขายนะคะ 5 บาท และก็ลบค่าธรรมเนียมการโอนอีก 2.4 บาทนะคะ เราก็จะได้เงินทั้งหมด 92.6 บาทนั่นเองค่ะ ซึ่งข้อดีของเว็บไซต์นี้ก็คือ เราไม่ต้องไปจัดส่งสินค้าเองนะคะ เราเพียงแพ็คของที่บ้านนะคะ เมื่อเราขายได้นะคะ ขนส่งเราตั้งไว้และลูกค้าเลือกมาเนี่ย ก็จะมารับถึงหน้าบ้านเราเลยนะคะ ก็เป็นอะไรที่ง่ายและสะดวกมากๆนะคะ แต่ก็ยกเว้นไปรษณีย์นะคะ เพราะว่าไปรษณีย์ไม่มีระบบมารับหน้าบ้านนั่นเองค่ะ ก็ขอสรุปแล้วกันนะคะว่าเว็บไซต์ Hangles นี้นะคะ ก็เป็นเว็บไซต์ขายเสื้อผ้ามือสองนะคะ ที่สำคัญใครที่เป็นคนขายอาจจะไม่ค่อยปวดหัวนะคะ เพราะระบบเขาดีงามพระราม 8นะคะ มีระบบขนส่งนะคะ ที่มารับถึงหน้าบ้านเลย มีขนส่งให้เลือกหลากหลายนะคะเว็บไซต์นี้นะคะก็รับเงินผ่านบัญชีธนาคารเท่านั้นนะคะ True Money Wallet ไม่ได้นะคะ และเว็บไซต์นี้ก็ไม่มีค่าธรรมเนียมในการสมัครสมาชิกใดๆนะคะ สมัครฟรีแน่นอนค่ะ ก็ยังไงถ้าเกิดใครที่สนใจเดี๋ยวพี่หวานจะทิ้งลิงก์เว็บนะคะ เอาไว้ให้ที่ใต้ description แล้วก็คอมเมนต์แล้วกันเผื่อใครที่อยากจะเข้าไปโพสต์ขายหรือว่าช้อปปิ้งเสื้อผ้ามือสองเนี่ย สามารถเข้าไปดูกันได้เลยค่ะ ก็ยังไงนะคะ ก็ฝากตาม EP ที่ 2 ด้วยนะคะ เพราะว่าพี่หวานจะมาสอนวิธีการสมัครสมาชิกนะคะ แล้วก็สอนวิธีการโพสต์ขายแบบละเอียดละเอียดเลยค่ะ วันนี้พี่หวานก็ขอตัวลาไปก่อน ใครที่ชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กันด้วยค่ะ วันนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย